สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำแกงมัสมั่นแบบง่ายๆกันเลยครับ โดยใช้ซอสแกงมัสมั่น TDFI นั่นเองครับ ซึ่งหนึ่งที่ผมมีซอสแกงมัสมั่นอยู่ที่ 250 กรัมนะครับ วันนี้วิธีทำง่ายๆ ผมใช้ ตัวซอสแกงจุ่มไปในน้ำร้อนที่ อุณหภูมิขนาด 8-90 องศานะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อให้การเทน้ำแกงในถุงนั้น ง่ายขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับ หรือท่านผู้ชมอาจจะจุ่มไว้สักพักนะครับ เพื่อให้น้ำแกงได้ละลาย และเพื่อการให้เทง่ายขึ้นนั่นเองครับ เห็นไหมครับ เอาละเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะตัดถุง น้ำแกงนะครับ เคล็ดลับอีกอย่างนะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถที่จะใช้ น้ำซุปนะครับหรือน้ำเปล่าก็ได้นะครับประมาณ10ช้อนโต๊ะ นะครับท่านผู้ชมเทน้ำแกงลงไปอยู่ในถุงแล้วท่านผู้ชมก็ เขย่าถุงอย่างนี้นะครับ แล้วก็เทใน ใส่ไปในน้ำแกง ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ สตาร์ทไฟได้เลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้วันนี้ผมจะมาทำแกงมัสมั่นนะครับแล้วผมใช้เนื้อน่องลายเพราะนั้นเนื้อน่องลายก็จะเคี่ยวด้วยหางกะทิให้มีความนุ่ม ไปบ้างแล้วนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมจะใช้เนื้อไก่ท่านผู้ชมก็ใช้เนื้อไก่สะโพกสดๆได้เลย ซึ่งตอนนี้ผมมีน้ำซอสแกงที่ผสมกับน้ำซุปไว้ประมาณ10ช้อนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะนำ ถั่วลิสงที่คั่วหอมแล้วใส่ลงไป นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วผมใช้ ตัวที่เป็น เนื้อน่องนะครับ ที่เคี่ยวกับหางกะทิเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ใส่ลงไป เอาละครับ ผมคนให้เข้ากันนะครับ ให้ตัวเนื้อนั้น เข้าไปในน้ำแกงนะครับแล้วผมเติมด้วย หอมแดงที่ทอดไม่ต้องสุกมากนะครับใส่ลงไป เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชม ก็เคี่ยว ถั่วลิสงกับเนื้อนะครับ แล้วก็หอมแดงไปสักประมาณสัก7นาทีนะครับท่านผู้ชมครับปล่อยให้ไฟเดือดเบาๆนะครับแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก7นาทีนะครับท่านผู้ชมก็พยายามที่จะต้องคน กลับไปกลับมาให้เนื้อได้ นะสลับด้านให้ได้รับความร้อนได้ทั่วถึงนั่นเองครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผ่านไป ประมาณ7นาทีแล้วนะครับช่วงนี้ผมเองก็ จะเติม มันฝรั่งทอดหรือมันเทศใส่ลงไปนะครับแล้วจะตามด้วยน้ำซุปอีกประมาณสัก4ช้อนโต๊ะนะครับท่านผู้ชม 2 3 แล้วก็ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมคนให้เข้ากันนะครับ แล้วท่านผู้ชม เคี่ยวต่อไปอีกประมาณสัก ด้วยไฟอ่อนประมาณสัก5นาทีนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาตักเสิร์ฟกันได้เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากเคี่ยวต่ออีก5นาทีนะครับตอนนี้น้ำแกง เข้มข้นแล้วก็งวดได้ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมชิมดูนะครับ ท่านผู้ชม รสชาติกลมกล่อมไม่ต้องเติมอะไรเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมสามารถก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ซึ่งในน้ำแกงมัสมั่นนั้น จะมีความเข้มข้นนะครับแกงมัสมั่น จะไม่ ใสเหมือนกับแกงอื่นๆทั่วไปนะครับ เอาละครับ เอาละครับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมแค่สามารถที่จะตกแต่งด้วย หัวกะทิน้อยนะครับ ใส่ลงไป แล้วท่านผู้ชมก็จะมี หอมเจียว โรยเล็กน้อยนะครับ ตามด้วย ใบผักชีสักชิ้นหนึ่ง นะครับ ท่านผู้ชมก็ใส่ลงไป แค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับแกงมัสมั่นซึ่ง ทำง่ายนิดเดียวเองครับ
และนี่ก็คือไทยดิลิเชียส ซอสมัสมั่นสำเร็จรูป รสชาติอร่อยตรงตามต้นตำรับไทยแท้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน ชาติใดก็ทำได้ ง่ายๆเพียงแค่ฉีกซอง